เมื่อเร็วๆนี้แว่นท็อปเจริญนำโดยนายนพศักดิ์ ตรีพรชัยศักดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ได้รับเกียรติจากนายธีรุตม์ ศุภวิบูลย์ผล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในพิธีเปิดการสานต่อ โครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์ เพื่อช่วยเหลือผู้สูงวัยในพื้นที่ที่มีภาวะสายตาผิดปกติและขัดสน ให้ได้รับบริการตรวจวัดสายตาและตัดแว่นใหม่เฉพาะบุคคลฟรี โดยทีมผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาพร้อมเครื่องมือตรวจวัดครบครันจากแว่นท็อปเจริญ ที่มีความตั้งใจให้ผู้สูงวัยได้มีสายตาที่สดใส มองเห็นชัดเจน ยกระดับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และทำกิจกรรมต่างๆ ได้สะดวกยิ่งขึ้น ณ โรงเรียนพระแสงวิทยา อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทั้งนี้ทางโครงการยังคงมุ่งมั่นสานต่อไปในอนาคต เพื่อสนองพระราชประสงค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์ประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ทั้งยังช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ผู้สูงวัยมีสุขภาพสายตาที่ดี สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองและบุตรหลานได้ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Top Charoen Optical Official และเว็บไซต์ topcharoen.co.th